ครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของเราอีกครั้งหนึ่ง ครับสำหรับประเพณีโบราณไทยอีสาน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเดือนเก้าแล้ว ก็มีบุญสำคัญ ของประเพณีโบราณของคนอีสานเรา ครับ บุญข้าวประดับดิน การห่ออาหารของขบเคี้ยวเป็นห่อๆแล้วนำไปถวายทานบ้าง ไปแขวนไว้ตามต้นไม้บ้าง เรียกข้าวประดับดิน การทำบุญมีให้ทานและรักษาศีลเป็นต้น เกี่ยวกับข้าวประดับดิน เรียกบุญข้าวประดับดินนั่นเอง เพราะมีกำหนดทำในเดือนเก้า จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญเดือนเก้า ซึ่งเป็น วันสำคัญของประเพณีโบราณของไทยอีสาน สำหรับมูลเหตุแห่งการทำ มีเรื่องเล่าไว้ในพระธรรมบทว่า ญาติของพระเจ้าพิมพิสารกินของสงฆ์ ตายไปแล้วตกในนรก ขันพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่พระพุทธเจ้าแล้ว มิได้อุทิศบุญให้แก่ญาติที่ตายไป ตกกลางคืนพวกญาติที่ตายไปแล้ว มาแสดงตัวเปล่งเสียง ที่น่ากลัวให้ปรากฏ ใกล้พระราชนิเวศ รุ่งเช้าได้เสด็จไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ทูลเหตุให้ทรงทราบว่า พระเจ้าพิสาร จึงได้ถวายทานอีก แล้วอุทิศบุญกุศล ไปให้พวกญาติที่ตายไปแล้ว จึงได้รับส่วนบุญกุศล การทำบุญข้าวประดับดิน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ที่ตายแล้ว ถือเป็นประเพณีที่ต้องทำกันเป็นประจำทุกปี ครับสำหรับประเพณีโบราณคนอีสาน นี้ก็บุญเดือนเก้าก็มาถึงก็คือบุญข้าวประดับดิน สำหรับปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ตรงกับวันที่หกกันยายนนะครับ ซึ่งเป็นวันสำคัญของ ประเพณีโบราณคนอีสาน สำหรับพิธีธรรม เมื่อถึงวันแรมสิบสามค่ำเดือนเก้า ญาติโยมทั้งหลายก็เตรียมอาหารจัดหวานข้าวและหมากพลูบุหรี่ไว้ กะให้ได้สี่ส่วน ส่วนหนึ่งเลี้ยงดูกันภายในครอบครัว ส่วนที่สองแจกให้ญาติพี่น้อง ส่วนที่สามอุทิศให้แก่ญาติที่ตายไปแล้ว ส่วนที่สี่นำไปถวายพระสงฆ์ สำหรับส่วนที่อุทิศให้แก่ญาติ ที่ตายไปแล้วนั้น เขาจะห่อเป็นห่อๆให้ได้พอสมควร เอาใบกล้วยมาห่อของหวานหนึ่งห่อ ของคาวหนึ่งห่อ หมากพลูบุหรี่หนึ่งห่อ แล้วเย็บติดกันเป็นห่อใหญ่ ในระหว่างตีห้าของวันรุ่งขึ้น เขาจะเอาห่อเหล่านี้ไปวางไว้ตามต้นไม้ในบริเวณวัด ด้วยถือว่าญาติที่ตายไป จะมาขอรับ ของอยู่ที่นั่นนั่นเอง เสร็จแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้ รุ่งเช้าก็นำอาหารส่วนหนึ่ง ไปถวายใส่บาตรแด่พระสงฆ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ครับก็เป็นบุญ เดือนเก้าหรือบุญข้าวประดับดิน ก็เป็นส่วนอุทิศส่วนกุศลไปให้ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วการทำก็ ถือว่าเป็นเสร็จพิธี ของประเพณีโบราณ ไทยอีสานซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ของ คนอีสานก็ว่าได้เขาเรียกว่าบุญข้าวประดับดินหรือบุญเดือนเก้านั่นเอง ครับ สำหรับวันนี้ ก็มาเล่าพอเป็นสังเขปสำหรับประเพณีโบราณไทยอีสานเกี่ยวกับบุญเกี่ยวกับงานต่างๆของแต่ละเดือนแต่ละเดือนสำหรับวันนี้เรื่องบุญข้าวประดับดินหรือบุญเดือนเก้าก็มาเล่าให้ฟังพอเป็นสังเขปครับหากผิดพลาดประการใด ก็เหมือนเดิมครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับการที่ให้ไม่เสียอะไรก็คือการให้อภัยละครับครับหากถูกใจอย่าลืมครับเหมือนเดิมครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราได้หาเรื่องราวเรื่องต่างๆเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติเรื่องข่าวข่าวหรือเรื่องการบุญการงานเรื่องธรรมะเรื่องจีปาถะละครับช่องของเราไร้รูปแบบก็ว่าได้ ครับผิดพลาดอย่าลืมครับอภัยครับหากถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับครับขอให้ทุกท่าน อยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัยเช่นเดิมครับขอบคุณสวัสดี